สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ METAVERSE RESOLUTION นะครับกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเรานะครับก็มีเทคนิคดีๆนะครับมาแนะนำแล้วก็บอกต่อเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำ5วิธีนะครับป้องกันบัญชี Facebook ให้ปลอดภัยนะครับเพราะว่าช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าการโดนแฮ็ก Facebook เนี่ยเกิดขึ้นบ่อยมากนะครับผมแล้วก็มีอัตราที่สูงขึ้นมากๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการรักษาบัญชีให้ปลอดภัยเนี่ยถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับเราไปดูกันเลยครับว่ามีวิธีไหนบ้างนะครับผมที่จะทำให้บัญชีของเราเนี่ยป้องกันจากการโดนแฮ็กแล้วก็ให้ปลอดภัยอยู่เสมอนะครับผมสำหรับวิธีแรกนะครับผมก็เป็นวิธีที่พื้นฐานและก็ง่ายที่สุดนะครับที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถที่จะทำได้บ่อยๆนะครับผมก็คือการใช้งานรหัสผ่านนะครับหรือว่าเปลี่ยนรหัสผ่านที่เป็นรหัสที่แข็งแรงนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเป็นประจำนะครับผมซึ่งการเปลี่ยนรหัสผ่านเนี่ยแนะนำให้ใช้รหัสผ่านที่มีความยาวนะครับอย่างน้อย 12 ตัวขึ้นไปนะครับผมเพื่อที่จะเป็นการเพิ่มความยากในการโดนแฮ็กหรือว่าปกป้องบัญชีของเรานะครับให้มากขึ้นนะครับผมก็จะต้องประกอบด้วยนะครับผมตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่ตัวเลขนะครับแล้วก็อักษรพิเศษนะครับผมซึ่งจะทำให้การคาดเดารหัสผ่านของเราเนี่ยยากมากขึ้นนะครับทำให้การโดนแฮ็กของเราเนี่ย ยากขึ้นตามนะครับผมแล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับการใช้รหัสผ่านที่เดาง่ายนะครับผมเช่นวันเกิดหรือว่าเบอร์โทรนะครับหรือว่าปีเกิดนะครับผมหรือว่าเป็นชื่อของเราเนี่ยให้หลีกเลี่ยงไว้ก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าจะเป็นการที่แบบทำให้แฮกเกอร์เนี่ยสุ่มแฮกรหัสหรือว่าสุ่มแฮกบัญชีของเราเนี่ยได้ง่ายนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะระยะนะครับแนะนำให้เปลี่ยน 1-3 เดือนเนี่ยให้เปลี่ยน 1 ครั้งนะครับผมเพื่อที่จะเป็นการอัปเดตรหัสผ่านนะครับให้ปลอดภัยอยู่ตลอดเวลานะครับผม ส่วนวิธีเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับผมก็มีดังนี้นะครับให้ทำตามกันได้เลยนะครับผมให้กดมาที่บัญชีนะครับมุมขวาบนแล้วก็เลือกที่การตั้งค่าแล้วก็ความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็ไปที่การตั้งค่านะครับกดดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชีนะครับ แล้วก็เลือกที่รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยนะครับ แล้วก็เลือกเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับผมแล้วก็เลือกบัญชีนะครับใส่รหัสปัจจุบันนะครับผมรหัสผ่านใหม่นะครับผมแล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่อีกครั้งแล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านได้เลยนะครับและก็แนะนำนะครับว่าให้ออกจากระบบนะครับจากอุปกรณ์อื่นๆด้วยนะครับผมเพื่อที่จะเป็นการเซฟบัญชีของเรามากยิ่งขึ้นนะครับผม วิธีที่2นะครับก็คือการเปิดใช้งานรหัส 2FA นะครับหรือว่าการยืนยันตัวตน2ชั้นนะครับผมก็จะช่วยให้บัญชีของเราเนี่ยปลอดภัยเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับนอกเหนือจากการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับก็คือการเปิดใช้ 2FA นะครับก็จะทำให้บัญชีของเราเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับซึ่งข้อดีของการเปิดใช้งาน 2FA เนี่ยก็คือเมื่อเราเข้าสู่ระบบจากที่อื่นเนี่ยที่ไม่ใช่อุปกรณ์ที่เราเข้าประจำนะครับเราก็จะต้องใส่รหัส 2FA นะครับเมื่อมีการเข้าสู่ระบบซึ่งถ้าเราไม่มีรหัส2ชั้นนี้นะครับการที่เราจะเข้าสู่ระบบจากที่อื่นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้หรือว่ายากมากนะครับที่จะแฮ็กเข้ามาได้นะครับผมซึ่งคลิปวิธีการเปิดใช้งาน 2FA นะครับเราก็จะแปะไว้ใต้ คลิปนี้นะครับผมให้เพื่อนๆทุกคนไปดูกันได้เลยนะครับ วิธีที่ 3 นะครับ ตรวจสอบและจัดการการอนุญาตของแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อกับ Facebook นะครับ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยเราจะใช้บัญชี Facebook เนี่ยเชื่อมต่อกับบัญชีของแอปอื่นๆ อยู่ตลอดเวลาเลยใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็จะสามารถเข้ามาดูได้ในหน้าของแอปและเว็บไซต์นะครับ ว่าเราเชื่อมต่อกับแอปไหนไว้บ้างนะครับ หรือว่ามีเกมไหนนะครับที่เราเชื่อมต่อไว้บ้างนะครับผมซึ่งถ้าเราเจอเว็บไซต์ที่เราเชื่อมต่อ หรือว่าให้สิทธิ์หรือว่าอนุญาตกับแอปแปลกๆเนี่ยให้เราลบออกนะครับผมเพื่อความปลอดภัยของบัญชี Facebook ของเรานะครับ จะได้ป้องกันจากการโดนแฮ็กได้อีกระดับหนึ่งเลยนะครับผมซึ่งการที่เราจะเข้ามาดูแอปตรงนี้ได้เนี่ยทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือให้เรากดมาที่มุมขวาตรงบัญชีนะครับ แล้วก็เลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็เลือกการตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกเลื่อนลงมานะครับที่ แอปและเว็บไซต์นะครับผมเมื่อเรากดเข้าไปเนี่ยตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นแอปที่เราเชื่อมต่อไว้ทั้งหมดนะครับที่เราเชื่อมกับบัญชี Facebook ของเรานะครับ ว่ามีแอปอะไรบ้างนะครับผมอันนี้เราก็สามารถเลื่อนลงมาดูได้นะครับผมหากเราเจอ แอปที่ไม่น่าเชื่อถือหรือว่าแอปแปลกๆเนี่ยให้เรากดลบออกนะครับ ลบออกได้เลยนะครับผมเท่านี้นะครับก็จะเป็นการช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับบัญชีของเรานะครับผม วิธีที่ 4 นะครับระมัดระวังนะครับการกดลิงก์หรือการเปิดไฟล์แนบต่างๆ ที่ส่งมาในแชทหรือว่าในคอมเมนต์ที่เราไม่รู้จักนะครับผมซึ่งส่วนมากในปัจจุบันนะครับบัญชีที่โดนแฮ็กเนี่ยเพราะว่าจะมีการกดลิงก์แปลกๆนะครับผมที่อยู่ใต้คอมเมนต์หรือว่าอยู่ในบัญชีอยู่ใน Messenger นะครับผมซึ่งจะมีเพจหรือว่าข้อความแปลกๆเนี่ยส่งเข้ามานะครับตามเป็นลิงก์แบบนี้นะครับผมเป็นลิงก์แบบนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเราเผลอไปกดเข้าเนี่ยข้อมูลของเรานะครับก็จะถูกดึงออกไปนะครับ เราก็ต้องระมัดระวังนะครับผมในการกดลิงก์พวกนี้นะครับ ซึ่งลิงก์พวกนี้เนี่ยส่วนมากนะครับจะเจอได้ตามวิดีโอที่เป็นไวรัลนะครับ หรือว่า จะมีส่งเข้ามาในเพจนะครับว่าเพจของเราแดงนะครับผมหรือว่าตามข้อความต่างๆนะครับผมหากแฮกเกอร์มีเบอร์ของเราเนี่ยก็จะสามารถส่งข้อมูลมาหาเราแล้วถ้าหากเรากดลิงก์เนี่ยข้อมูลของเราก็จะโดนแฮ็กไปได้นะครับ อาจจะไม่ใช่แค่บัญชี Facebook นะครับ รวมไปถึงบัญชีธนาคารหรือว่าแอปอื่นๆด้วยนะครับผมซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้มากๆนะครับผม วิธีสุดท้ายวิธีที่ 5 นะครับ ให้เราหมั่นเช็คเมลในอีเมลของเราบ่อยๆนะครับ เพราะว่า Facebook เนี่ยเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอะไร หรือว่ามีการล็อกอินหรือว่าเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยจะแจ้งเรานะครับในอีเมลของเราทันทีนะครับผมซึ่งถ้าหากมีคนส่งข้อความมาก็จะแจ้งเรานะครับในณเวลานั้นๆเลยนะครับ หากมีการจ่ายเงินในโฆษณาก็จะมีการแจ้งเราเข้ามานะครับผมอันนี้เราก็ต้องหมั่นไปเช็คในอีเมลบ่อยๆนะครับว่ามีความเปลี่ยนแปลงจาก Facebook อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยหมั่นเปลี่ยนรหัสอีเมลบ่อยๆ เหมือนรหัส Facebook นะครับผมก็คือให้เปลี่ยนพร้อมกันเลยก็ยิ่งดีนะครับ 1-3 เดือนครั้งเนี่ยเป็นความถี่ที่ น่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับ เราจะได้ไม่ลืมรหัสผ่านด้วยนะครับผม แล้วก็ให้เราเปิดใช้งาน 2FA ของอีเมลด้วยนะครับผม ซึ่งจะเป็นการเพิ่มความปลอดภัยไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อบัญชี Facebook ถูกแฮ็กเนี่ย ก็จะต้องไปยืนยันในอีเมลนะครับ เมื่ออีเมลมี 2FA เนี่ยก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 วิธีป้องกันบัญชีให้ปลอดภัยนะครับจากแฮกเกอร์นะครับผมซึ่งถ้าหากเพื่อนๆคนไหนยังมีข้อสงสัยอยู่เนี่ยก็สามารถ inbox เข้ามาถามที่ Line Official ของ Metaverse Resolution ได้นะครับผมซึ่งจะมีแอดมินคอยบริการแล้วก็ตอบอยู่ตลอดเวลานะครับผมและถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการอยากจะหาความรู้เพิ่มเติมให้ตัวเองเกี่ยวกับการใช้บัญชี Facebook นะครับหรือว่าการยิงโฆษณาหรือว่าเทคนิคต่างๆในการยิงโฆษณาเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาอ่านได้ที่เว็บไซต์ Metaverse Resolution นะครับซึ่งเรามีบทความให้อ่านฟรีเลยนะครับผมซึ่งเราก็จะอัปเดตอยู่ทุกอาทิตย์นะครับผมอาทิตย์ละ 1-2 บทความนะครับผมอันนี้ให้เพื่อนๆเข้ามาอ่านฟรีได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นบทความพรีเมียมนะครับผมซึ่งเป็นเทคนิคลับนะครับที่น้อยคนที่จะรู้นะครับผมก็สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับผมซึ่งราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่ 59 บาทนะครับผมซึ่งบอกเลยครับว่าถ้าเข้ามาอ่านแล้วเนี่ยคุ้มมากๆครับผมเอาไปใช้ได้จริงแน่นอนนะครับและถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับยิงโฆษณาแล้วประสบปัญหาบัญชีแดงนะครับหรือว่าวงเงินต่อวันไม่พอเนี่ยก็สามารถทักมาหา Metaverse Resolution ได้นะครับผมเรามีบริการบัญชีโฆษณานะครับหลากหลายวงเงินนะครับให้เพื่อนๆได้เลือกใช้นะครับหรือว่าจะเป็น VPS นะครับช่วยลดความเสี่ยงในการผูกบัตรนะครับลดความเสี่ยงบัญชีโดนปิดนะครับหรือว่า checkpoint บ่อยๆเนี่ยอันนี้ก็สามารถช่วยได้นะครับเราก็มีบริการนะครับรวมไปถึงเพจเขียวนะครับผมเพจยืนยันนะครับผมหรือว่าจะเป็นเพจที่สามารถไลฟ์สดแล้วก็ยิง ad ไปด้วยได้เนี่ยทางเราก็มีบริการนะครับผม ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับผมวันนี้ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ